แย่หน่อยเนาะ แกอุตส่าห์เก็บตังค์ทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิต กว่าจะได้รถคันนี้มา แต่ด้านต้องมาขายรถคันนี้ให้ฉันในราคาแค่บาทเดียว
หมดธุระแล้วใช่ไหม ฉันจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นต่อ
อ่ะ บาทหนึ่ง รับไปสิ
คุณคะ ทำของร่วงอะค่ะ
โอ๊ย ขอบคุณค่ะ
ยายจูน
ยายมิน อุ๊ย อะไรกันเนี่ย จู่ๆก็มาเจอเพื่อนเก่าขี้แพ้สมัยมหาลัย
ใครเพื่อนแก แล้วใครขี้แพ้ แกพูดให้มันดีๆนะ
ก็แกไง ยายขี้แพ้ ไงจ๊ะ ไม่เจอกันตั้งหลายปี ทำใจได้บ้างหรือยัง
แกมีความสุขจริงๆหรอ ที่แกเอาชนะฉันได้ด้วยวิธีสกปรกสกปรกน่ะ ฉันน่ะสงสารแกจริงๆเลย เพราะในสายตาฉันน่ะ แกมันก็แค่ยายหัวขโมย
อ้าวทุกคนเร่งมือหน่อยเหลืออยู่สามคนสุดท้ายอ่ะเร่งมือเร็วๆเข้าเวลาใกล้หมดแล้ว
ฉันเสร็จก่อน
เสร็จก่อนก็ใช่ว่าจะได้คะแนนเยอะนะจ๊ะ
ฝันไปเถอะ ยังไงปีนี้ที่หนึ่งของคลาสก็ต้องเป็นของฉันอยู่ดี
ก่อนจะได้ที่หนึ่งของคลาสอะ ล้มฉันให้ได้ก่อนเถอะยะ
นี่นี่สองคนนั้นคุยอะไรกันถ้าทำข้อสอบเสร็จแล้วก็เรียกมาส่งเลยใกล้หมดเวลาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เย้ ฉันได้ที่หนึ่งของคลาสเสียใจด้วยนะจูน เธอคงต้องใช้ความพยายามอีกเยอะเลยอะกว่าจะเอาชนะฉันได้อะ
คอยดูนะ ฉันจะชนะแกให้ได้เลย เอาแล้วนั่นแกจะไปไหนอะ
พอดีว่าวันเนี้ยวันเกิดพี่นนท์ฉันกะว่าจะเอาของขวัญไปให้พี่เขา แล้วก็จะขอพี่เขาเป็นแฟนวันนี้เลยอะ
โอ๊ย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 
เฮ้ยเฮ้ย น้องเป็นไรบ้างครับ
โอ๊ยรู้สึกเวียนหัวเหมือนไม่ค่อยจะมีแรงเลยอะค่ะ พี่นนท์ช่วยพาจูนไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมคะ
เออ ได้ได้ครับทางนี้ครับ
แกคงจะเจ็บใจมากสินะ ที่สุดท้ายพี่นนท์ของแก ก็ตกมาเป็นของฉัน
ถ้าแกจะพูดให้ฉันรู้สึกโกรธเนี่ย ฉันว่ามันใช้ไม่ได้ผลหรอกนะ เพราะว่าฉันน่ะไม่ใช่คนขี้อิจฉาเหมือนแก
แกว่าใครขี้อิจฉา
จนป่านนี้แล้วอ่ะ แกยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าสิ่งที่แกทำไปทั้งหมดอ่ะ เป็นเพราะว่าแกอิจฉาฉัน เพราะว่าฉันน่ะเก่งกว่า แล้วก็ฉลาดกว่า
แล้วไง ถึงแกจะเก่งกว่า แต่แกก็ทำให้พี่นนท์เป็นของแกไม่ได้อยู่ดี ฉันจะบอกอะไรให้นะ ตอนเนี้ยฉันกับพี่นนท์อะแต่งงานกันแล้ว แล้วก็วางแผนที่จะมีลูกด้วยกันเร็วๆนี้ด้วย ถึงฉันจะไม่ฉลาดไปกว่าแก แต่แกดูสิว่าเงินของฉันอะมันทำอะไรได้บ้าง
เงินของพ่อแม่แกเหรอ มันน่าภูมิใจตรงไหนอะที่แกมีทุกอย่างได้ก็เพราะพ่อแม่ ส่วนฉันอะหามาได้ทุกอย่างด้วยตัวของฉันเอง ทั้งบ้าน รถ แล้วก็ทรัพย์สินเงินทอง
แล้วไง อย่างน้อยฉันก็ไม่ต้องทำงานงกงกงกแล้วก็อยู่เป็นโสดจนตายแบบแก
เอาจริงๆนะ ฉันอะมีชีวิตที่ดี หน้าที่การงานก็ดี ก็ไม่รู้ว่าฉันจะมายืนเสียเวลาคุยกับเธอไปทำไมอะก่อนจะว่าคนอื่นอะช่วยซื้อรถด้วยเงินตัวเองซะก่อน
เดี๋ยวก่อน ฉันจะซื้อรถด้วยเงินตัวเองก็ได้นะ แต่ต้องเป็นรถแกเท่านั้น และฉันก็จะซื้อรถแกในราคาแค่ บาทเดียว
นี่แกคิดว่าฉันจะยอมโง่ ยอมขายรถให้แกแค่บาทเดียวอย่างนั้นเหรอ
ฉันรู้ว่าแกไม่ยอมหรอก ฉันก็เลยมีข้อเสนอมาให้แกเลือก
ข้อเสนออะไรของแกอะ ฉันไม่สนใจหรอกนะ
<laughs> นี่ ฟังก่อนสิ ข้อเสนอของฉันก็คือ ฉันท้าให้เรามาแข่งกัน ถ้าแกแพ้ แกก็ขายรถให้ฉันในราคาบาทเดียว แต่ถ้าแกชนะ ฉันก็จะขายรถของฉันให้แกในราคาบาทเดียว เป็นไง วินวิน
ไร้สาระ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
นี่ อย่าบอกนะว่าแกกลัวแพ้ฉันอีกอะ <laughs>
คนอย่างฉันนี่นะ จะยอมแพ้แก
งั้นแกก็รับคำท้าฉันสิ ถ้าแกมั่นใจว่าแกจะชนะฉันได้ ว่าไง แกไม่อยากแก้มือหรอกเหรอ หรือว่าแกจะโอเคที่จะให้ฉันเรียกแกว่ายายขี้แพ้ตลอดไป
ได้ ฉันรับคำท้าแก ว่าแต่เกมที่แกบอกอ่ะ คือเกมอะไร
เดี๋ยวบอก เอาเป็นว่าพรุ่งนี้มาเจอกันที่ร้านกาแฟ บี เอส ซี ตอนสี่โมงเย็นกันแล้วกัน
นี่แกจะให้ฉันไปขอเบอร์ผู้ชายคนนั้นจริงๆเหรอ นี่เกมบ้าเกมบออะไรของแกเนี่ย ฉันไม่เล่นด้วยหรอกนะ
นี่ เดี๋ยวก่อนสิแค่แค่ไปขอเบอร์ผู้ชายเอง นี่แกไม่มั่นใจในตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ หรือว่าแกมีปมเรื่องพี่นนท์ก็เลยทำให้แกไม่มั่นใจในตัวเอง
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแก แต่ฉันแค่รู้สึกว่าเกมนี้มันปัญญาอ่อนมากเกินไปอะที่ฉันจะเอารถของฉันอะมาพนันกับเกมบ้าของแกเนี่ย
นี่ ถ้าแกบอกว่าเกมมันปัญญาอ่อนเนี่ย ก็แปลว่าเกมมันก็ง่ายๆเองดิ และของง่ายๆแค่เนี้ย แกทำไม่ได้เหรอวะ
ถ้าจะแข่งอะฉันว่าแข่งเรื่องอื่นดีกว่า อีกอย่างอะแกก็แต่งงานแล้วอะมาจีบผู้ชายคนอื่นแบบเนี้ยพี่นนท์เขาจะรู้สึกยังไง
โอ๊ย นี่ แกคิดมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่ได้หมายความว่าให้แกหรือฉันไปจีบผู้ชายคนนั้นสักหน่อย ก็แค่ไปขอเบอร์เอง ได้เบอร์มาก็จบแล้วปะ
เออแต่ว่า
แกกลัวแพ้ฉันจริงๆใช่ไหมเนี่ย แกกลัวว่าแกจะต้องขายรถให้ฉันในราคาบาทเดียวจริงๆใช่ไหม <laughs> ก็อย่างว่าแหละเนาะ เรื่องสมองแกอาจจะชนะฉัน แต่ถ้าเรื่องผู้ชายอะแกก็เคยแพ้ฉันมาก่อนอยู่ดีนี่นา
เออก็ได้ ฉันยอมเล่นเกมบ้าๆนี้ของแกก็ได้ เออขอโทษนะคะ
ครับ
ฉันขอรบกวนนั่งด้วยสักครู่ได้ไหมคะ
อ๋ออ๋อได้ครับเชิญนั่งเลยครับ
ค่ะ ฉันชื่อมินนะคะ คุณล่ะคะ
อ่าผมชื่อนายครับ ว่าแต่คุณมินมีธุระอะไรจะคุยกับผมหรือเปล่าครับ
เออ คือฉันจะรบกวนขอเบอร์คุณไนท์ได้ไหมคะ
คือผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมมีแฟนแล้วครับ
เออ ฉันขอโทษด้วยนะคะ คือฉันไม่ทราบจริงๆอะค่ะ งั้นฉันไม่รบกวนคุณไนท์แล้วนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนแก ผู้ชายคนนั้นเขามีแฟนแล้วอะฉันว่าเราเปลี่ยนเกมกันดีกว่า
เปลี่ยนทำไมให้เสียเวลา มีแฟนแล้วไง ใครแคร์ อ๋อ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 
เป็นไรหรือเปล่าครับ
อุ๊ย ตายแล้ว ขอโทษนะคะ พอดีฉันรู้สึกแบบมึนๆหัวจะเป็นลมอะค่ะ กากาแฟคุณหกหมดเลยอะ
ไม่ไม่เป็นไรครับแค่กาแฟเองครับแล้วคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง แต่กาแฟคุณหกเลอะเทอะหมดเลยอะค่ะ
เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรก็ได้ครับ เพราะว่าแค่กาแฟเองครับ
งั้นฉันขอเบอร์พร้อมเพย์คุณไว้ได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะโอนค่ากาแฟให้ พอดีฉันไม่ได้พกเงินสดมาค่ะ
ก็ก็ได้ครับ
ฉันเก็บของของฉันออกจากรถหมดแล้วนะ
ขอโทษนะแก หวังว่าแกคงจะไม่โกรธฉันนะ ที่ต้องมาขายรถให้ฉันในราคาแค่ บาทเดียวอะ
ไม่เป็นไรหรอก ถึงฉันจะบ้าไปรับคำท้าแกอะแต่ฉันก็เป็นคนที่รักษาคำพูด
แย่หน่อยเนาะ แกอุตส่าห์เก็บตังค์ทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิต กว่าจะได้รถคันนี้มา แต่ดันต้องมาขายรถคันนี้ให้ฉันในราคาแค่บาทเดียว
ไม่เป็นไรหรอก รถน่ะฉันซื้อใหม่ได้
น่าสงสารจังเลยเนาะ กว่าแกจะเก็บตังค์ซื้อรถคันใหม่ได้ คงลำบากน่าดู ไม่เหมือนฉัน แค่ดีดนิ้วก็ได้แล้ว นี่แหละนะอำนาจของเงิน ขนาดซื้อผู้ชายยังได้เลย <laughs> แต่กับรถแก ฉันจ่ายแค่บาทเดียวอะ <laughs>
หมดธุระแล้วใช่ไหม ฉันจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นต่อ
ยัง กุญแจรถ เอามาสิ บาทหนึ่ง รับไปสิ
แกเก็บไว้อมเถอะ เงินแค่บาทเดียวอ่ะ ฉันไม่อยากได้หรอก
อุ๊ย ไม่ได้หรอก ฉันจะเอารถแกมาฟรีๆได้ไง รับไปเหอะ เอาไว้เป็นที่ระลึกว่าแกแพ้ฉันตั้งสองครั้งไง อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะทำสัญญาโอนเป็นชื่อฉันล่ะ ยังไงก็ติดต่อมานะ
ทำไมแท็กซี่แถวนี้มันหายากหาเย็นจังวะเนี่ย นั่นนั่นมันรถเรานี่ ทำไมผู้ชายที่เราไปขอเบอร์มาขับรถเราได้วะ หรือว่า ยายจูนนี่นี่แกกล้าหลอกฉันเหรอ
ขอบคุณมากนะนายที่ร่วมมือกับจูนหลอกยายเพื่อนเก่าหน้าโง่คนนั้นอะ
ไม่เป็นไรหรอกจูน นายต่างหากที่ต้องขอบคุณจูนน่ะที่จู่ๆก็หารถยนต์มาให้นายขับฟรีๆ
ฟรีที่ไหนละนายจูนเสียตังค์ไปตั้งบาทหนึ่งแน่
<laughs> คราวหน้าถ้าจูนมีอะไรให้นายช่วยอ่ะ จูนบอกนายเลยนะนายจัดให้ทุกอย่างเลย
ขอบคุณมากนะนายนายเนี่ยน่ารักที่สุดเลย จูนเลือกรักคนไม่ผิดจริงๆนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
แบบนี้เองสินะยายจูนแกนี่เคยใช้วิธีสกปรกยังไงอ่ะก็ยังใช้วิธีสกปรกอยู่เหมือนเดิมเลยนะ
ยายมีน แกมาได้ไงเนี่ย
ฉันก็ตามไอ้แมงดาชูรักของแกมาไงล่ะนี่ถ้าฉันไม่เห็นมันขับรถฉันนะฉันก็คงโง่โดนแกหลอกไปอีกนานเลยอะ
ชูรัก ชูรักอะไรของแก แกเอาอะไรมาพูด
นี่ก่อนที่แกจะปฏิเสธอะเลิกจับมือก่อนไหมล่ะ อีกคนก็นอกใจผัวตัวเองอีกคนก็แมงดาเกาะผู้หญิงกินช่างเหมาะสมกันจริงๆ
นี่หยุดเลยนะ นี่เธออย่าพูดอะไรมั่วซั่วได้ไหมเธอพูดแบบนี้ฉันเอาผิดเธอได้นะจะบอกให้
ฉันต่างหากที่ต้องเอาผิดแกที่แกรวมหัวกับยายนี่อ่ะมาหลอกเอารถฉัน เอารถฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะฟ้องพี่นนท์เรื่องที่แกนอกใจเขา
แกคิดเหรอว่าพี่นนท์เขาจะเชื่อแก ระหว่างผู้หญิงที่แอบรักเขาข้างเดียว กับเมียสุดที่รักของเขา แกว่าพี่นนท์เขาจะเชื่อใครมากกว่ากัน
แต่ถ้าพี่นนท์เห็นคลิปในมือถือของฉันที่แกพอดรักกับไอ้แมงดาเนี่ยดูสิเขาจะเชื่อใครนะ
นี่แกแอบถ่ายฉันเหรออีนางบ้า
นี่แกคืนรถฉันมาซะไม่งั้นฉันจะส่งคลิปนี้ให้พี่นนท์แน่
ยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะ เอากุญแจคืนมันไปสิ อยากโดนประจานหรือไง
เอาปะ
ได้รถคืนแล้วก็ลบคลิปด้วยนะ
ฉันจะลบได้ยังไงอะแก
หมายความว่าไง
ฉันจะลบได้ยังไงก็ในเมื่อฉันไม่ได้ถ่ายคลิปไว้สักหน่อย
นี่นี่แกหลอกฉันเหรออีนางบ้า
อืมทำไมฉันจะหลอกแกไม่ได้ในเมื่อแกยังหลอกฉันได้เลยอืมแล้วอีกอย่างอะนะฉันก็ไม่จำเป็นต้องส่งคลิปให้พี่นนท์หรอกเพราะว่าพี่นนท์เขาเห็นด้วยตาของเขาเองแล้ว
แกหมายความว่ายังไง พี่นนท์ พี่นนท์มาได้ไงคะ
ฉันเป็นคนติดต่อให้พี่นนท์มาที่นี่เองแหละ
พี่นนท์ฟังจูนอธิบายก่อนนะคะ จูนกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะคะ ทั้งหมดมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะพี่นนท์
หยุดแถได้แล้วจูน พี่เห็นทุกอย่างด้วยตาของตัวเองหมดแล้ว พี่ไม่เข้าใจเลยว่ะว่าทำไมจูนต้องทำให้พี่ผิดหวังขนาดนี้วะ พี่ขอหย่า และเตรียมทนายไว้เลยทั้งสองคนฉันจะฟ้องพวกแก
ไม่นะคะพี่นนท์จูนไม่อยาก
เฮ้ย ไป มิน พี่ขอบคุณมินมากเลยนะที่ทำให้พี่ตาสว่างสักที
พี่นนท์ แก เป็นเพราะแกคนเดียวเลยอะ
เพราะแกต่างหาก แกทำตัวเองทั้งนั้นน่ะ ถ้าแกไม่ร้ายใส่คนอื่นก่อนน่ะ คนอื่นคงไม่ร้ายตอบแกหรอก ฉันขอให้แกโชคดีกับสิ่งที่แกทำนะ บาย
จูนใจเย็นๆก่อนนะ
ไม่ต้องมายุ่งไปไกลเลย